ปกติคนจะเปิดอย่างนี้ดึงปุ๊บเกิดอะไรขึ้นฮะ ผมมีเทคนิคนึงมาบอกนะ เทคนิคนี้ก็คือการเปิดประตูรถรู้หรือเปล่าว่าเปิดยังไงให้แบบ safe ที่สุดถ้าทุกคนเปิดแบบนี้ ถ้าสมมติคุณสอดมือมาใช่ป่ะปกติคนจะเปิดอย่างนี้ดึงปุ๊บเกิดอะไรขึ้นฮะ กระแทกเห็นป่ะดูดีนะ เนี่ยได้ยินเสียงปักตรงนี้ป่ะ อันนี้ถ้าเกิดทำแบบไม่บ่อยมากไม่เป็นไรหรอกแต่บางทีเรารีบไงฮะแล้วบางทีรีบปุ๊บเผลอหลุดมือหลุดแล้วมันจะดีดปักเข้าไปอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะทำให้ตรงนี้มันเสียหายยางก็ได้เสียหายได้แล้วก็ตัวรถตรงนี้อาจจะเสื่อมสภาพได้ในอนาคตฉะนั้นก็พยายามที่จะถนอมน้องเนาะคันหลายล้านทุกคนสังเกตว่าตรงนี้เขาไม่ได้ออกแบบมาแค่มันอันนี้เฉยๆนะฮะแต่ว่ามันมีเทคนิคนี่เวลาเปิดก็คือเอานิ้วโป้งนะครับนี่เอานิ้วสอดไปนี่สี่นิ้วเอานิ้วโป้งดันแบบนี้แล้วก็ค่อยๆดึงเห็นไหมพอดึงปุ๊บมันจะมีช่องที่มันง้างมันจะไม่ดีดแล้วเวลาปล่อยปล่อยอย่างเงี้ยเบาๆเนี่ยฮะจบ นี่เวลาปิดก็เหมือนกัน ก็ดันปิดเข้าไปได้เลยนะครับแต่เวลาดึงอย่าดึงแบบนี้เห็นไหมดึงแล้วกระแทกแน่นอนแต่ถ้าคุณดึงแบบนี้ เบาๆพอ ชึบเรียบร้อยก็จะทำให้รถคุณนั้น ตรงนี้ไม่เป็นปัญหานะฮะถ้าเป็นคนที่มีเล็บยาวหน่อยอย่างผู้หญิงที่ทำเล็บมาหรืออะไรเงี้ยตรงเนี้ยฮะเขาก็จะเป็นรอยขีดข่วนเยอะมากๆเลยนะแล้วรถที่ใช้กันนานๆเนี่ยตรงเนี้ยเป็นรอยแน่นอนใครมาขึ้นรถนู่นนี่นั่นนี่เราควรที่จะติดแผ่นรองมือนะครับซึ่งทางศูนย์เราก็มีติดให้ด้วยครับเป็นของแถมติดไปให้เลยแล้วก็เลือกฟอนต์เลือกลายเลือกสีเองได้เลยนะครับอันนี้ก็จะ safety ตรงนี้ไม่เป็นรอยรุ่น xforce เขาจะมีปุ่มตรงนี้ปุ่มนี้เอาไว้ทำอะไรเวลาที่เรามีกุญแจอยู่ใกล้ๆนะครับคุณสามารถกดตรงนี้ได้เลยเป็นเหมือนเขาเรียกว่า keyless ก็คือแบบไร้กุญแจครับก็กดแล้วก็เปิดได้เลยโอเคป่ะหรือว่าถ้าใครมีกุญแจแบบนี้ลืมกุญแจก็สามารถใส่ตรงนี้ไขได้นะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคนึงนะ